กระจายความรักและความรู้กลับคืนสู่สังคมไทย
โอเควันนี้เรามาอยู่ที่ร้านหนังสือนะครับ ก็เป็นหนังสือในโหมดคอมพิวเตอร์นะ
ทุกการสั่งซื้อพวงหรีดจากกระจายบุญ
อ่า สามารถดูตามได้เลยครับว่าสนใจเล่มไหนนะครับ
รายได้ส่วนหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นหนังสือและอุปกรณ์การเรียน
ตอนนี้ห้างก็เปิดเรียบร้อยแล้วด้วย
ส่งต่อไปยังน้องๆ หรือห้องสมุดโรงเรียนที่ขาดแคลน
โอเค
ช่วยลดช่องว่างทางการศึกษา และเสริมสร้างวัฒนธรรมรักการอ่านให้เข้มแข็ง
ด้านเว็บไซต์นะครับ มี Node.js มีหนังสือ JavaScript นะ
มาร่วมส่งมอบสิ่งดีๆคืนสู่สังคมกับโครงการ
MySQL ก็มีครับผมพี
ซี เอ็ดกระจายบุญ
เอช พี
กระจายบุ๊กส์ได้ทาง
พี เอช พีนี่เป็นแบบ โอ โอพี นะครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
อ่ะ
ดอท ซี เอ็ด ดอทคอม
มีหนังสือ Python ด้วย โอเค ด้านบนเนี่ย ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือ JavaScript นะครับ เล่มซ้ายสุดเล่มนี้นะ โอเคที่สุดละ โอเคมาซื้อกันได้นะครับผม
ค่ำคืนที่มืดม
อ่ะ
น
โอเค
ความทุกข์อาจทั้งท้อง
อ่า ประมาณนี้
ดู โหดร้าย
โอเค
อีกไม่ช้า
งั้นไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
แสงอรุณมา